เอาตรงๆเลยไหมพี่
ตรงเลยค่ะ
ไม่ไม่ ตอนแรกดูจากรูปคิดว่าแท้แต่ว่าจริงองค์นี้ไม่แท้
<laughs> อ้าวเหรอคะ
ใช่เนี่ยครับไม่ไม่ไม่แท้
จริงเหรอ
ใช่เก๋ดีมากครับ
อ้าวเหรอ
ดูดูจากรูปผมดูแท้เลยแต่พอมาดูองค์จริงไม่ไม่ไม่แท้
ใช่ไหม เออแต่มันเยอะเนาะ
เอ้ยอันนี้
แบบให้มาก็เก็บเก็บแค่นั้นเองค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ ผมว่าพี่โชคดีแล้วองค์เนี้ยเป็นเนื้อตะกั่วเล่นอยู่ประมาณพันบวกลบพันกว่าบาทอะไรแต่องค์เนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบอยู่ใต้เหรียญเนี้ยครับก็เลยหยิบออกมาตอนแรกก็คิดว่าเนื้อตะกั่วก็เลยลองลองเอามาเทียบเทียบกันดูอันเนี้ยเป็นองค์นี้เป็นเนื้อเงินสี่แสนบวกลบ
สี่แสนบอกแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ดำ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาเช่าพระกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับก็ที่เขาส่งรูปพระมาชุดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับชุดหนึ่ง ก็เดี๋ยวเบื้องต้นมีดูดูไว้บางองค์ครับเห็น มีหลวงพ่อปานอันนี้เป็นพระของ
พ่อให้มาค่ะพ่อเก็บไว้นานแล้วแต่ก่อนนั้นไม่รู้นะคะอาจจะพ่อได้มาอีกทีนึง
อ๋อ มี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 เยอะไหมพี่หรือว่าอันเนี้ยได้มาบางส่วนกระจายกระจายไปบ้าง
คือกระจัดกระจายไปเรื่อยค่ะมีบ้างข้างบนบ้านก็มีแต่ว่าอันนั้นเก็บไว้ก่อน
อ๋อ เดี๋ยวไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อันนี้คือ
ให้ดูแค่นี้ก่อน
ที่สนใจอะครับก็จะมาดูเป็นเป็นหลวงพ่อปานที่ผมบอกตั้งแต่อยู่ในไลน์ครับเนี่ยครับเป็นหลวงพ่อปาน ที่ผมบอก
ค่ะ
คือองค์ที่สนใจเลยก็จะเป็นองค์นี้ครับแต่เบื้องต้นก็ต้องมาดูเกแท้หน้างาน
อืม ค่ะ
พระพุทธรูปอะไรมีบ้างไหมครับพี่
มีค่ะมีอยู่ห้องพระ
แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย
ยังค่ะ <laughs> เก็บไว้ก่อนให้พี่ดูตรงนี้ก่อนพอจะได้ราคาไหมคะ
ต้องดู ผมผมผมพูดตรงๆนะพี่พอดูจากรูปอะครับ ดูจากรูปมีโอกาสแท้สูงแต่พอมาดูองค์จริงแล้วผมว่า
ค่ะ อืม
ไม่น่าใช่แต่แป๊บนึงนะครับ ดูสว่างสว่าง
ค่ะ ไม่ไม่แน่ใจว่าพ่อเขาให้ให้มาค่ะก็เลยเดี๋ยวให้ดูให้ก่อน
มีราคาในใจบ้างไหมพี่ที่ที่แบบที่ส่งส่งมาได้ได้เช็คราคาอะไรบ้าง
มี มีค่ะ
อ๋อก็มีแล้ว
แต่ดูก่อนว่าราคามันต่างกันเยอะไหม
เอาตรงๆเลยไหมพี่
ตรงเลยค่ะ
ไม่ไม่ตอนแรกดูจากรูปคิดว่าแท้แต่ว่าจริงองค์นี้ไม่แท้
<laughs> อ้าวเหรอคะ
ใช่เนี่ยครับไม่ไม่ไม่แท้
จริงเหรอ
ใช่อันนี้เดี๋ยวคืนพี่เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นด้วยได้ไหมครับเพื่อเพื่อ
ได้ค่ะอ๋อตัวนี้ไม่แท้จะได้บอกกับเขา
คือถ้าคือถ้าแท้เนี่ยผมมองว่า
อืม
ไม่มีอุด
แล้วไม่ไม่แท้นี่
ถ้า
ซื้อบูชาไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ซื้อ ไม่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 ได้เช่าเลยครับ
<laughs> ไม่ชอบเลยเหรอ
คือถ้าอันนี้คือถ้าแท้สภาพนี้ครับไม่มีผงอุดก็หลายๆหมื่นแต่ถ้ามีผงอุดก็เป็นแสน
อื
ถ้าสีส้มๆแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่แท้แต่คืนพี่ครับ
ม ค่ะ
แยกอันนี้วางไว้ อย่างนี้ก็ ไม่แท้ขออนุญาตดูในนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
พูดตรงๆที่อันไหนดูไม่แท้เราก็จะไม่ได้รับเช่าแต่ถ้าอันไหนที่ดูแท้เราเช่าแน่นอน ต้องมาดูก่อนเพื่อ
ถ้าแท้นี้ได้ราคาอยู่ใช่ไหมคะ
ก็แบบนี้ถ้าแท้ผมมองว่าหลายๆหมื่นเราไม่ไม่ไม่ข้ามแสนหรอกเพราะผงอุดไม่มีแล้วก็พระเนี่ยผ่านการใช้งานมาด้วยมีเนื้อเงินพอขายได้แบบนี้พูดตรงๆนะพี่เราก็อยากให้แท้
อืม
เพราะว่าถ้าแท้พี่ก็จะได้เงินก้อนผมก็จะเอาไปออกต่อก็มีกำไร
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากพาแล้วดูแบบพวกเครื่องเพชรอะไรด้วยไหมคะ
ซื้อครับก็รับรับรับซื้อด้วยนะครับพี่ถ้าพี่มีก็เดี๋ยวเอาออกมาดูก็ได้แต่ว่า
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราดูพระ
ค่ะ
กันก่อนที่ทั่วไปแบบนี้ขายได้แบบไม่แพง บางอย่างในนี้ก็ขายได้หมดเลยนะพี่แต่บางอย่างขายได้ห้าหกร้อยอะไรเงี้ยไม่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 ได้แพง
อืม อ๋อ ไม่ไม่สูงมาก
ใช่อันนี้ก็
แต่วันหนึ่งนี้ไปแบบลูกค้าเยอะไหมคะ
ไม่ในรุ่น หลายที่เลยพี่
ที่ต้อง อ๋อ
ก็จะมีก็จะมีแบบคนส่งไลน์เข้ามาเยอะเหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ยก็จะมีน้องทีมทีมน้องทีมงานวิ่งด้วยแล้วก็ตัวผมเองวิ่งด้วย
ค่ะ
ส่วนมากพระที่ตัดสินใจยากๆพระแพงๆมูลค่าสูงๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนวิ่งเองใช่
จะลงเอง อ๋อ
อย่างแบบเนี้ยต้องมาดูหน้างานเพราะว่าเก๊ดีมากครับ
ค่ะ อ๋อ
ดูดูจากรูปผมดูแท้เลยแต่พอมาดูองค์จริงไม่ไม่ไม่แท้
ใช่ไหม
อื้อหือ กลิ่นโคตรแรงเลย
แต่มันเยอะเหรอ
เอ้ยอันนี้นี่พอรู้พระบ้างไหมหรือว่าไม่รู้เลย ไม่ไม่รู้
อืม ไม่ทราบเลยค่ะแบบให้มาก็เก็บเก็บแค่นั้นเองค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ ผมว่าพี่โชคดีแล้ว อัน
ยังไงคะ
ก็จะมีอันเนี้ยตอนแรกที่ผมหยิบออกมาอันนี้เป็นยี่สิบห้าศตวรรษ
อือฮึ
เหรียญเป็นยี่สิบห้าศตวรรษให้กล้องดูก็ได้ องค์เนี้ยเป็นเนื้อตะกั่วเล่นอยู่ประมาณพันบวกลบพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่องค์เนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบอยู่ใต้เหรียญเนี้ยครับก็เลยหยิบออกมาตอนแรกก็คิดว่าเนื้อตะกั่วก็เลยลองลองเอามาเทียบเทียบกันดูอันเนี้ยเป็นองค์นี้เป็นเนื้อเงิน ส่วนตัวดูเป็นเนื้อเงินนะพี่แต่ว่าถ้าจะชัดกว่านี้เดี๋ยวผมต้องต้องขอแกะพลาสติกดูหน่อย
อ๋อได้ค่ะได้
เพราะว่าราคาต่างกันเยอะ
อืม
ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเนื้อตะกั่วอยู่ในอยู่ในกองแบบนึงพี่ถ้าเนื้อเงินก็จะราคาคนละเรื่องเลยถ้าเนื้อเงินพูดตรงๆนะพี่เล่นหลักแสน
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ฟังให้เป็น
ใช่ เพราะว่าสีเนื้อเงินนะครับเงินเมื่อผ่านอากาศอะไรเงี้ยก็จะดำๆจะไม่เหมือนตะกั่วจะเขาจะดำคนละอย่างครับ
อืม
เนี่ยเงินเขาจะดำไม่เหมือนตะกั่วถูกไหม นี่ตะกั่วเขาจะเป็นดำแบบดำฟ้าๆเงินเขาจะดำแบบดำลุงๆราคาต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะพี่ถ้าขายเป็นเนื้อตะกั่วนี่
อืม โอ้
ถ้าไม่รู้ถ้าถ้าไม่รู้เนี่ยขายเป็นเนื้อตะกั่วเนี่ยโหเสียดาย
แทบแยกไม่ออก ใช่ใช่ ถ้าพี่ไปปล่อยที่อื่นเนี่ยคงได้หลักพันมั้งเนี่ย
ไม่แน่หรอกพี่ถ้าต้องมันต้องแบบบอกตรงๆอ่ะอย่างผมก็บอกบอกพี่ตรงๆหนุมานไม่แท้ไม่เป็นไรได้องค์นี้กลับ
ค่ะ
ก็ยังดีเดี๋ยวผมตีราคาให้พี่ละกันอันนี้อยู่ในกองเดียวกันเลยขอให้กล้องดูหน่อยครับ
อืม ค่ะได้เลย
องค์นี้เป็นเนื้อชินองค์นี้เป็นเนื้อเงินครับก็ขาจะใกล้เคียงกันถ้าเนื้อทองคำก็เป็นล้าน
อื
ถ้าสวยๆผมซื้อผมซื้อเป็นล้านถ้าสวย
ม อันนี้อาจจะไม่ปล่อยนะคะอันนี้อาจจะเก็บไว้
ๆได้ครับได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
พอถ้าได้ตัวนั้นแล้วเอาตัวนั้น
อ๋อได้อันนี้อันนี้อันนี้ก็เนื้อเงินเนี่ยพี่นี่เนื้อเงินแต่ว่าไม่แพงเดี๋ยวผมลองตีราคาดูแล้วแต่ว่าพี่จะปล่อยหรือว่ายังไม่ปล่อยก็พี่แล้วแต่พี่ตัดสินใจเลยแต่ว่าลองฟังราคาดูแต่ผมก็อยากอยากได้เพราะว่า
<laughs> อันนี้เก็บไว้ก่อน ค่ะ เอาค่ะ อือฮึ
หายากเหมือนกันส่วนแบบนี้ไม่ยังไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าจะเก็บ
อันนี้ยังไม่แท้เก็บไว้ในนี้เลยนะครับ
ค่ะ
องค์นี้พี่ถ้าไม่ดำก็ขายได้ประมาณสี่แสนบวกลบ
สี่แสนบอกลบใช่ไหม
ถ้าไม่ดำ
Oh my god! Wow!
ที่ผมเทียบกันดูตั้งแต่แรกอะเพราะว่าผิวว่ามีผ่านการใช้งานมา
อือฮึ
พูดตรงๆแต่ว่าเอาเป็นตัวเลขกันละกันนะครับพี่ถ้าสักประมาณสามแสนได้ไหม ส่วนแบบเนี้ย ขายได้ประมาณพันกว่าบาทอะไรเงี้ยเป็นเนื้อชิ้นนี่ก็เหมือนกันพี่เนื้อเงินก็ขายได้ประมาณพันกว่าบาทแต่พี่จะเก็บไว้ก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันครับพันกว่าบาทสองพันถือว่าโชคดีนะเอาว่าถ้าผมบอกพี่ว่าเฮ้ยพี่เป็นตะกั่วอันนี้เขาแบบไอ้นั่นพี่ก็พี่ก็ไม่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่เท่าอ่ะ
ไม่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 รู้อยู่เลยจริงๆใช่ไหมพี่
ไม่รู้จริงๆอ่ะไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงอ่า นี่เป็นเนื้อเป็นเนื้อเงินครับดูเป็นเนื้อเงินถ้าผิวใสๆก็ประมาณสี่แสนบวกลบแต่ว่า
ๆอ๋อ ของพี่มัน
ผิวจะแบบดำๆหน่อยอะพี่
อือฮึ
ดำๆจะได้ดูตรงกันผิวก็จะแบบดำๆหน่อยเห็นรอยดังรอยดำๆด่างๆแบบพี่คือแบบเนี้ยผมมองว่าขายได้ประมาณสามแสนกว่าบาทเลยบอกว่าพี่สักสามแสนถ้าได้ไหมอะไรแต่พี่จะเก็บเนื้อชินไว้ก็ได้
อืม
ผมซื้อประมาณพันหนึ่งขายได้พันกว่าบาท
ค่าค่าค่าตีทั้งหมดเหรอคะ
แบบเนี้ยพี่
สามนิดนิดได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่อันเนี้ยซื้อไม่ข้ามหมื่นอยู่แล้วเพราะว่าได้เป็นเนื้อเงินก็จริงแต่ว่าไม่ไม่ไม่นิยมแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
อันเนี้ยตัวเลขได้เท่าไหร่เอาตัวเลขพี่ดีกว่าเผื่อได้ซื้อกัน
สามห้าได้ไหมคะ
ไม่ไหวพี่
ไม่ไหวเหรอ
สามสิบสองแล้วกันพี่สามแสนสองถ้าถ้าได้อะผมว่าผมเอาแต่ว่าถ้า
อืม สามสอง
ถ้าเกินกว่านี้น่าจะต้องขอยอมก่อนพี่โอเคไหมสามสามแสนสามแสนสองพี่โอเคไหม
สามแสนสองใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่มีเคสให้ดูด้วย
อ่าเอาเอามาดูก็ได้พี่เอาลองลองเอามาดูเอามาดูเอามาดู
เอาดูได้ด้วยไหมคะ เผื่อมันจะได้อีกนิดนึง
ได้ได้ครับลองเอามาดู
ค่ะ
A few moments later.
อันนี้ก็ได้มานานแล้วครับพี่
นานค่ะ
อันนี้เป็น
ทำอะไรอะหมอ
ที่วัดความแข็งของเพชร
สีแดงซะด้วย
เวลาจี้กับหัวตัวนี้เข้าไป ระดับความแข็งของเพชรก็จะขึ้นสุดเลย แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่เพชรเป็นพลอยเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่สามารถระดับความแข็งก็จะไม่ขึ้นแต่นี้ทดสอบคร่าวๆครับว่าอันนี้อันนี้คือแหวนแหวนของผม
อ๋อ ค่ะ
ถ้าถ้าสมมติแบบเนี่ยครับ ก็จะขึ้นสุดเลย
อือฮึ
เนี่ยครับ มันจะร้อง เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้ดูด้วยกันเลยนะพี่ ดูด้วยกันเลย
ไม่รู้
เนี่ย อันนี้จี้แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยไม่ยังไม่ใช่เพชรแท้ครับ
<laughs> ยังไม่ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยจี้บางบาง
ก็ซื้อมาหลายบาทอยู่นะ
น่าจะน่าจะโดนมาครับพี่ใช่
โดนมาใช่ไหมซื้อต่อเข้ามาอีกทีอะค่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะพี่ลองดูดิมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นผมไม่ได้แบบเนี่ยผมจี้ที่หัวเลยนะมันไม่ขึ้นแต่ว่าอันนี้ผมจี้ของผม
อืม อืม
นี่แหวนผม
อ๋อ
น่าจะโดนหลอกมา
อ๋อ มันก็ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะ <laughs> เก็บไว้เผื่อมันเป็นแท้
<laughs> ต้องเก็บไว้พี่ครับ ไม่แท้อยู่แล้ว
<laughs> อ๋อ
ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรพี่เอาถ้ามีเครื่องเพชรเครื่องทองอะไรเงี้ยก็ก็ลองส่งมาดูก็ได้แต่ว่าอันเนี้ย
อืม
ซื้อสามแสนสองอะพี่เกินนี้ยอม
โอเคค่ะแต่นี่เป็นเป็นเงินสดนะคะ
อืมก็โอ โอนครับเดี๋ยวขอโอนดีกว่าอันนี้ไม่ข้ามหมื่นขายไหมพี่
โอนเนาะ ให้เท่าไหร่นะ
สักแปดพันนะพี่ผมเอา
แปดพันเนาะ
อืม
เอารวมๆกันไปเลยก็ได้
เป็น
หมื่นได้ไหมคะ
หมื่นนะพี่
<laughs> อืม
นิดนึงนะ นี่หมื่นผมขอผมขอแหวนเงิน
เผื่อเผื่อจะใจดีอ๋อได้เลยค่ะ
ผมขอแหวนเงินอีกอีกวงหนึ่งอันนี้ขายได้พันกว่าบาทแหละถั่วเฉลี่ยไป
เออโอเคค่ะจะได้แบบเลขสวยๆสามแสนสาม
อ่าก็เป็นหมื่นก็เป็น สามแสนสามอะไรเงี้ยครับก็จบไปพระเนื้อเงินชุดหนึ่งแล้วก็ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อเงินหนึ่งองค์ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีด้วยตอนแรกผมก็เอ๊ะสงสัยก็เลยเอามาเทียบดูกันไม่คิดว่าจะใช่ไงสุดท้ายก็ใช่ก็บอกตรงๆก็ทั้งหมดสามแสนสามหมื่นก็เดี๋ยวผมโอนให้พี่ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวหลังจากปิดคลิปก็เดี๋ยวโอนเงินก็ท่านใดอยากจะปล่อยพระแบบคุณพี่ท่านนี้นะครับเราไม่รู้หรอกว่าพระที่บ้านเรามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับลองส่งรูปมาในไลน์ก็ได้ครับมีทีมงานตอบ
นะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ส่งรูปมาแล้วแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรตามไลน์ที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด
ขอบคุณเช่นกัน
subscribe ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you.